กระทรวงยุติธรรมจัดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความยุติธรรม ให้ลูกหนี้ กยศ.มาปรับโครงสร้างหนี้ เฉพาะจังหวัดชายแดนใต้ มีลูกหนี้กว่า 1.8 แสนราย จากกว่า 3 ล้านรายทั่วประเทศ 11 กันยายน 2567 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา นายกูเฮง ยะวอฮะซัน ตัวแทนพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวว่า งานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ที่เปิดให้ลูกหนี้ กยศ.ในจังหวัดยะลา มาร่วมปรับโครงสร้างหนี้ ในโครงการมหกรรมแก้หนี้ ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 83 แล้ว ตามโครงการของกระทรวงยุติธรรม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี ร่วมกับสำนักงานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือ กยศ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดให้ลูกหนี้โดยเฉพาะ กยศ.มาเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อจะได้มาไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ยังมีน้องจำนวนมากไม่กล้ามาแสดงตนเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ เพราะอาจยังกลัวหรือคิดว่าเป็นเงินให้เปล่า จึงต้องย้ำตามที่รัฐมนตรียุติธรรม ย้ำว่าหนี้ก็ยังเป็นหนี้ แต่ทุกคนจะได้ปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของผู้ค้ำประกัน เพราะจะมีการปลดผู้ค้ำประกัน และไม่เครียดกับอัตราดอกเบี้ยและเบี้ยปรับที่ต้องเป็นภาระในการจ่ายมากกว่าเงินต้น ซึ่งดอกเบี้ยเหลือ 1% เบี้ยปรับเหลือ 0.5% กรณีขาดผ่อนเกิน 6 งวด และโดยจะมีการหักเงินที่จ่ายมาทั้งหมดมาหักเงินต้น จะเหลือส่วนที่เหลือผ่อนชำระต่อเดือนเป็นเวลา 15 ปี ซึ่งอาจจะเหลือผ่อนชำระแค่เดือนละไม่เกิน 1,000 บาทเป็นต้น นายกูเฮงกล่าวย้ำว่า โครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกหนี้ 2 กลุ่ม คือกลุ่มก่อนฟ้องจะไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และกลุ่มที่อยู่ในชั้นบังคับคดี หลังศาลมีคำพิพากษาจะไม่ถูกขาดทอดตลาด และเงินที่ได้คืนจะได้นำไปให้เด็กที่จะกู้ยืมกยศ.ใหม่ สร้างความดีใจให้กับเด็กและครอบครัวที่จะได้รับการศึกษาโดยเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นหนี้กยศ.ประมาณ 1.8 แสนราย มีวงเงินเบี้ยปรับกว่า 2,600 กว่าล้านบาท เป็นวงเงินที่สูงมาก โครงการนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างมาก เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่รัฐให้มา ไม่ใช่เงินให้เปล่า แต่เป็นเงินที่กู้ยืมมา จึงจำเป็นต้องคืน แต่ที่ผ่านมาอาจจ่ายไปแล้วยิ่งเพิ่ม เพราะเป็นการหักดอกเบี้ยปรับ ทำให้ท้อไม่อยากจะจ่าย จึงอยากให้น้องมาร่วมโครงการนี้ เพราะต่อไปจะเป็นการหักเงินต้น ไม่ใช่หักเบี้ยปรับแบบเดิมแล้ว นายกูเฮงกล่าวย้ำนางสาวเอ็มออนเสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะแก้หนี้ให้ประชาชน โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งมีพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2563 ดำเนินการเชิญเจ้าหน้าที่และลูกหนี้มาไกล่เกลี่ยดำเนินการก่อนฟ้อง ก่อนมีคำพิพากษา จึงสามารถเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้ เช่น กยศ.มีไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกับ ปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งจะมีที่ปรึกษาในการเจรจาด้วย และให้ความรู้ด้วย ซึ่งที่จังหวัดยะลาจะมีลูกหนี้กยศ.จำนวนมาก ก็จะได้โอกาสในการที่จะมาไกล่เกลี่ยในการชำระหนี้ นายเสกสรรสุขแสง อธิบดีกรมบังคับคดีกล่าวว่า โครงการนี้ทำร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งมีทั้งหนี้กยศ.มีกลุ่มในชั้นคดีมี 100,000 กว่าราย และถูกบังคับคดียึดทรัพย์ อีก 50,000 ราย คนที่เข้ามาในโครงการนี้จะได้สิทธิ์ไม่ถูกยึดทรัพย์และอายัดทรัพย์ ไม่ถูกทวงทรัพย์และยึดบัญชี รวมถึงผู้ที่ค้ำประกันก็จะหมดปัญหานี้ รวมถึงหนี้สินที่มีจำนวนสูง จึงต้องร่วมกันแก้ปัญหา โดยใช้กรอบกฎหมายที่มีอยู่ทำงานร่วมกัน กับกยศ.ให้ลูกหนี้เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก จากการทำโครงการไป 80 กว่าแห่ง มีคนถูกถอนบังคับคดีไปแล้ว 8-9,000 ราย จึงได้ผลมาก จึงฝากให้ลูกหนี้ที่ถูกบังคับคดีให้เข้ามาในระบบอย่ากลัว เพราะจะได้ประโยชน์มากกว่า อธิบดีกรมบังคับคดีกล่าวย้ำ จะมีทั้งลูกหนี้ชั้นดีที่ผ่อนชำระอยู่แล้วก็เข้ามาร่วมโครงการได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องผ่อนมากเกินไป เพราะอาจจะมีภาระอย่างอื่น ซึ่งกฎหมายใหม่กยศ.จะให้ลดภาระเรื่องเบี้ยปรับชำระเพียงเงินต้น ก็จะช่วยเหลือได้โดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีด้วย และในกลุ่มกยศ.
ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีจะทำโครงการนี้ต่อไป จึงอยากให้ลูกหนี้ทั่วประเทศเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ย สามารถติดตามการประชาสัมพันธ์ที่ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์จะส่ง SMS ไปถึงลูกหนี้ให้ร่วมโครงการนี้ และจะมีการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่ภายในสิ้นปีนี้ด้วย อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพยืนยันว่าโครงการนี้ไม่ใช่การคืนหนี้ให้เพราะมีหนี้ก็ต้องมาใช้หนี้และอยากให้มาเจรจา ให้มาไกล่เกลี่ยหนี้ เหลือ เพื่อชำระใหม่ตามที่มีกำลัง เจ้าหนี้ก็พร้อมจะให้นายชัยณรงค์ กัญชปานันท์ผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.เปิดเผยว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้มาลงทะเบียนมากที่สุดในประเทศจำนวนกว่า 3 ล้าน จากจำนวน 3 คัด จากจำนวนกว่า 3 ล้านคนทั่วประเทศ และลูกหนี้กยศ.สบายใจได้ว่า หลังเข้าร่วมโครงการนี้แล้ว ถ้าผ่อนชำระเงินต้นภายใน 15 ปี จะยกเบี้ยปรับเดิมให้หมด และสามารถผ่อนเป็นรายเดือนหรือรายวันได้ ซึ่งขั้นตอนการมาลงทะเบียน ไกล่เกลี่ยและเซ็นสัญญาใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที ก็จะแก้ปัญหาหนี้กยศ.ได้ จึงอยากให้เข้ามาร่วมจำนวนมาก เพื่อที่กยศ.จะได้มีเงินไปเปิดให้กู้ยืมให้กับเด็กและเยาวชนได้เพิ่ม จากที่ตั้งเป้าไว้ปีนี้จะปล่อยกู้วงเงิน 50,000 ล้านบาท ได้กว่า 800,000 คน สำหรับการปรับโครงสร้างหนี้ของกยศ.ต้องการเพียงเพื่อให้ทุกคนกลับมาชำระเงินต้น ไม่ปรารถนาจะเอาดอกเบี้ย ซึ่งจากจำนวนลูกหนี้กยศ.กว่า 3 ล้านคน โดยเฉลี่ยจะเป็นหนี้ต่อคนประมาณ 1.2 แสนบาท ทำให้มีหนี้สะสมรวมกันกว่า 4 แสนล้านบาท เป็นวงเงินที่สูงมาก การเริ่มโครงการนี้ทำให้ได้เงินคืนมากกว่า 20,000 ล้านบาท เชื่อว่าหากทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องก็จะสามารถให้ชำระเงินคืนได้มากขึ้น ซึ่งคนที่ได้รับสิทธิ์เกิดขึ้นหลังมีกฎหมายใหม่ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2566 จะเปิดให้ลูกหนี้ตั้งแต่ปี 2540 เข้าร่วมปรับโครงสร้างหนี้ได้ นายชัยณรงค์กล่าว สำหรับลูกหนี้กยศ.ที่มาเข้าร่วมโครงการต่างก็ดีใจที่มาเข้าร่วมโครงการนี้เพราะมีโอกาสได้ปรับโครงสร้างหนี้ อย่างหญิงรายหนึ่งเรียนจบมาแล้ว 5 ปี เป็นหนี้อยู่ 1.2 แสนบาท ได้ชำระมาตลอด แต่ปีที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องว่างงาน ทำให้ไม่สามารถผ่อนส่งได้ เดือนละ 3,000 บาท ทำให้ถูกดำเนินคดี จึงมาเข้าร่วมโครงการ ได้รับการปรับโครงสร้างหนี้ จะได้ผ่อนส่งเดือนละ 900 บาท เป็นระยะเวลา 15 ปี เฉพาะเงินต้นที่เหลือเท่านั้น ทำให้สบายใจขึ้น และเมื่อมีโอกาสจะหาเงินมาจ่ายให้ครบ จึง เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เปิดโอกาสให้ลูกหนี้กยศ.ได้กลับมาใช้หนี้คืนได้ โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่เพียงพอ ทำให้ไม่สามารถผ่อนคืนได้ตามกำหนดเวลา บางรายมีคดีจะถูกยึดทรัพย์ เมื่อมีโอกาสก็จะเข้ามาร่วม และก็จะเริ่มการใช้หนี้คืนให้ครบ News24 สถานีประชาชน